สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการแกะเครื่อง Loki Zero นะครับตัวนี้ เพื่อที่จะเปลี่ยน Ram และก็ตัว M.2 วิธีแกะนะครับก็ใช้เป็นไขควง 4 แฉก ที่ตัวด้ามยาวหน่อยนะครับ เพราะว่า ตัวน็อตนะครับ จะค่อนข้างที่จะมีรูเข้าไปข้างในสักนิดหนึ่ง แล้วก็ใช้ตัวงัดเคส ลักษณะแบบนี้ ทำการขันน็อต4ตัวนะครับ 1 2 3 4เมื่อขันน็อตออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการงัด ด้วยตัวพลาสติกตัวนี้นะครับ หรือว่าจะใช้แท่งงัดแบบนี้ก็ได้นะครับ แท่งงัดแบบไหนก็ได้ที่มีตัวปลายค่อนข้างที่จะเล็กหน่อย เพราะว่าเราจะต้อง สอด ตัวแท่งงัดนะครับ ลงไปยังตัวร่องนี้นะครับ วิธีงัดนะครับก็ คว่ำลงแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็รูดลงมา นี่ก็ได้แล้วนะครับ ต่อไปฝั่งด้านข้างเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็แกะเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว Ram กับ SSD นะครับ ก็จะอยู่ใต้พัดลมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดพัดลมตัวนี้ ใช้น็อต2ตัว อย่าลืมดึงสายพัดลมนะครับ ให้เอาพัดลม CPU ออกนะครับ ก็คือมันจะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับ 2 มุม ตัวนี้นะครับ 1 แล้วก็ฝั่งนี้ 2 ก็ กดมาเลยนะครับ ก็กดล็อกแล้วก็ดึงพัดลมออกมา ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเห็นตัวแรมอยู่ตรงนี้ ส่วน M.2 ก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะแกะ M.2 ออกมาให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็น M.2 ส่วนตัวแรมนะครับ มันจะติดตัวฐานพลาสติกตัวนี้นะครับ เราจะต้องแกะตัวนี้ออกก่อน นี่นะครับ มันจะติดอยู่นิดนึง มันจะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับ ตัวแรกตัวนี้นะครับ 1 ตรงนี้นะครับ 2แล้วก็ตรงนี้นะครับ 3เมื่อขันน็อต3ตัวแล้วนะครับ 1 2 3ก็เอาสายตัวนี้นะครับ ปาดมัน ด้านข้างแล้วก็ค่อยๆ มันจะมีอยู่2เส้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีสายอยู่2เส้นให้เอาออกจากตัวฐานพลาสติกตัวนี้ก่อน นี่นะครับ ตัวฐานพลาสติกนะครับ ตอนนี้ก็ออกแล้วเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนแรมได้ นี่นะครับก็เปลี่ยนแรม ตัวเครื่องนะครับตัวนี้จะมีแรม4 กิก on board อยู่แล้วด้วยนะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวใส่เพิ่มบางคนก็อาจจะไม่มีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็ได้เพิ่มเป็น 16 กิก DDR4 บัส 3200 ไปแล้วนะครับ ก็รวมกับ4 กิกก็เป็น 20 กิก เดี๋ยวผมจะใส่แรม 8 กิกไปแทนนะครับเพราะว่า 16 กิกมันเยอะเกินไปสำหรับเครื่องนี้เครื่องนี้มันช้านะครับ ใส่แรมแล้วก็ใส่ตัวฐานพลาสติกกลับที่เดิม แล้วก็ขันน็อตทั้ง3จุดนะครับ เอาสายไว้ที่เดิม ใส่ M.2 เข้าไป ใส่พัดลม แล้วก็ยึดน็อตพัดลม2ตัว เมื่อขันน็อตเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมสาย พัดลม CPU ทำการปิดเครื่อง เอาฝาหลังมาปิดได้เลย ระวังตรงปุ่ม power ตรงนี้หน่อยนะครับ กับปุ่มบวกลบ ลองทดสอบกดดูนะครับว่ากดได้ไหม เดี๋ยวมันจะไปหนีบตัวปุ่มแล้วก็ปิดเครื่อง ทำให้ปุ่มเสียได้ก็ระวังหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับ ลองเข้า BIOS ก็ได้กดปุ่มซ้ายขวาล่างตรงนี้นะครับ ค้างเอาไว้แล้วก็กด power ปล่อยปุ่ม power มันจะเข้าหน้า BIOS นะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับ ตรงนี้นะครับ แรมเป็น 12 กิกก็ถูกต้องแล้ว เสร็จแล้วก็ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องแล้วก็ขันน็อต4ตัว ให้เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ